จดหมายเหตุกรุงศรี
มหัศจรรย์อันซีนอีกแห่งหนึ่ง ที่อำเภอวังโป่ง เพชรบูรณ์ คือทิวเขาผาโค้งครับ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ และการกัดเซาะของลมและน้ำ เกิดเป็นหน้าผาที่มีความโค้ง จากพื้นสู่อากาศ คล้ายผ้าม่านสูงใหญ่ ที่ต้องแหงนมองแบบคอตั้งบ่าเลยครับ บริเวณที่สวยงามเป็นพิเศษ คือผาเจ็ดสีครับ ซึ่งมีลวดลายหินที่เกิดจากสายน้ำไหลจากด้านบน ลงมาตามแนวหน้าผาทำให้เกิดสีสันเคลือบหน้าผา สลับกันเป็นริ้วยาวในแนวดิ่ง ทั้งสีเขียวจากตะไคร่น้ำและสีขาว สีเทา สีดำ จากลวดลายของหิน เกิดเป็นความสวยงามแปลกตาที่มองดูคล้ายกับสายรุ้ง พาชมสีเทพ เมืองมรดกโลกในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย